แนะนำเพื่อนมากินด้วย มันมีหลากหลาย อยู่ใกล้มอด้วย ค่อนข้างที่จะมากินบ่อยค่ะ
ผมทำงานดีนะครับ
อ่ะ business plan เป็นไงบ้างครับ
โอ้เต็มคาปี้เลย
ผมจะพาชาวไบรท์มารู้จักกับเด็กอัจฉริยะ เด็กมหัศจรรย์อายุแค่ ห้า ขวบ เก่งเกินหน้าเกินตาเด็กวัยเดียวกัน ตอนนี้เป็นผู้จัดการร้านสุกี้ ร้านอาหารชาบูสายพานที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสกำลังฮิตในหมู่วัยรุ่นเด็กมหาลัย ที่นี่เขามีจุดเด่นที่น้ำซุป หก แบบ ตอนนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลย เมื่อคืนก็ยังนอนไม่หลับเลยที่จะได้มาเจอกับผู้จัดการร้านตัวจิ๋วคนนี้ เด็ก ห้า ขวบที่เก่งเหลือเกิน มาพบกับเด็กน้อยคนเก่งคนนี้ไปพร้อมกันกับผมในคลิปนี้ครับกับผมแก้ววอล์กเกอร์ยูทูบเบอร์หิวโซ
แปลกใหม่ไม่เคยกิน
อร่อยมากค่ะ
เดินทางสะดวกครับ ใกล้ บี ที เอส แล้วก็ของกินมีให้เลือกเยอะ
เจ้าของร้านใจดีมากเลยค่ะ
อร่อย
สวัสดีครับชาวไบรท์ตอนนี้ผมอยู่แถวแถวบางบัว ที่นี่จะมีร้านสุกี้สายพานอยู่ร้านหนึ่งที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมของเด็กมหาลัยศรีปทุม ร้านนี้ชื่อว่าร้านสุกี้จานบิน ร้านนี้มีความพิเศษที่น้ำซุปเขามีให้เลือกมากถึง หก แบบ แล้วก็มีวัตถุดิบหลากหลายชนิดเลย น่าจะประมาณสัก ห้าสิบ รายการได้ เริ่มต้นแค่ ห้า บาท ผู้จัดการร้านของที่นี่ เป็นผู้จัดการร้านเด็กอายุแค่ ห้า ขวบ แต่ว่าเก่งเหลือเกิน ร้านนี้ตั้งอยู่ในซอยพหลโยธิน สี่สิบหก ตรง บี ที เอส สถานีบางบัวพอดีเลย ถ้าเกิดว่ามาด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส เนี่ยจะง่ายมากลงสถานีบางบัว แล้วก็เดินเข้าซอยพหลโยธิน สี่สิบหก มาแค่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ตอนนี้ผมมาถึงหน้าร้านแล้วเดี๋ยวเข้าไปพบผู้จัดการร้านตัวน้อยกันข้างในครับ ชื่อกันดั้มเหรอครับ
ใช่ครับกันดั้มครับเป็นผู้จัดการร้านนี้ครับ
อ่า
เป็นผู้จัดการอายุน้อยที่สุดในโลก
ทำไมถึงชื่อกันดั้ม
เพราะว่าผมชอบกันดั้มครับ ผมทำงานดีนะครับ
อ่ะ ถามกันดั้มหน่อยครับว่า business plan เป็นไงบ้างครับ
เยี่ยมครับ
<laughs> อ่ะแกงที่นี่ชื่อร้านอะไร
สุกี้จานบิน เพราะว่าจานมันลอยได้ครับ
กันดั้มชอบจานบินอยู่แล้วหรือเปล่า ชอบ ยู เอฟ โอ
ใช่
ไหนแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนหน่อยสิ คนดูไบตกใจแล้วเนี่ย <laughs> กันดั้มแนะนำร้านตัวเองหน่อยอ่ะ
เป็นร้านกินชิวๆครับ
คนมาต้องหน้าตาดีไหม คนหน้าตาไม่ดีเข้าได้ปะ <laughs> แล้วสุกี้เราเนี่ยมีความพิเศษยังไงบ้าง เรามีน้ำซุปกี่แบบ
หกแบบครับ
มีแบบไหนบ้างครับ
มีน้ำใส น้ำดำ ต้มยำ หม่าล่า ฮงคัตสึ แจ่วฮอต
กินหกอย่างไม่ไหวแน่เลยเยอะไป เอาแบบว่าที่คัดคัดมา
น้ำดำหม่าล่า น้ำดำ ฮงคัตสึอุ้ย
ครบยัง จะแนะนำพี่แก้วสามตัวนี้ใช่ไหม กันดั้มจัดชุดให้พี่แก้วหน่อยนะ วัตถุดิบตัวไหนควรกินกับน้ำซุปตัวไหนให้หน่อยนะ แนะนำน้ำจิ้มหน่อย
เราทำน้ำจิ้มได้นะคะ สูตรหนูครับ
มีน้ำจิ้มสูตรของสุกี้จานบินอยู่แล้ว แต่ว่าจะมีน้ำจิ้มสูตรพิเศษสูตรกันดั้มด้วย
ใช่ครับ ขั้นตอนกินน้ำดำครับ
กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ กันดั้มแนะนำหมูสไลด์นะครับ เป็นอะไรต่ออีก
เห็ดเข็มทอง
คุณพร ปวยเล้งนะครับ กันดั้มแนะนำนะครับ
และบะหมี่ผัด
บะหมี่ตัวนี้ดีจังเลยมีผักด้วย เห็ดเข็มทองของโปรดของกันดั้มใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเกี๊ยวกุ้ง
ไส้หมูของโปรด
ใช่ลูกชิ้นชีส
ว้าว ลูกชิ้นชีส
มาสีเหลืองสิบบาท มาสีเขียวยี่สิบครับถาดสีแดงสามสิบครับถาดขาวสี่สิบถาดดำห้าสิบไม่แพง
เริ่มลงอะไรก่อนดี
ไส้แล้วไส้อันนึงโรยเล้ง
เก่งจังเลยห้าขวบรู้จักกวยเล้งเนี่ย พี่แก้วหกขวบพี่แก้วยังไม่รู้เลย
นี่
<laughs> หมูสไลด์นี่เราใช้ส่วนไหนเอ่ย
ทันข้อเกี๊ยวกุ้งบะหมี่ผักได้เวลาชิมอยากชิมแล้วแนะนำน้ำจิ้มสูตรจานบินก่อนใส่ชอบกินใส่น้ำลายจะไหลเลี้ยวโหเต็มคาเป้เลย
กันดั้ม ขอเป็นเกียรติให้ป้อนผู้จัดการ
ใช้ได้
อืมเด็ดที่น้ำจิ้มนี่แหละน้ำจิ้มสูตรจานบินโคตรอร่อยเลย
ต่อไปสูตรหนู
โอเคครับ
ลูกชิ้นชีสดีไหม
อยากกินลูกชิ้นชีสแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเผ็ดเดี๋ยวเผ็ดอ่ะ
หนูใส่พริกด้วย รสชาติดีอ่ะ
อืม อร่อยมากชีสมันละลายระเบิดเลยติดใจลูกชิ้นชีส
ตาหนู หิวมากเลยน้ำจิ้มหม่าล่าสูตรของร้าน
กินกับอะไรดี
หมูสไลด์
ถั่วเน้นเลยอ่ะมันยอดมาก อืมปรุงน้ำจิ้มสูตรถั่วอร่อยจังเลยอ่ะฝีมือมากเลยเนี่ย
เลือก มามีผัก
อืมอร่อย เห็ดเข็มทองเรามาแล้ว โอ้โห <laughs> กินซะพี่แก้วกลืนน้ำลายเลย
ทงคัตสึครับ
อ๋อทงคัตสึของประเทศอะไรอะครับ
ญี่ปุ่นครับ
น้ำซุปต้มกระดูกหมูอย่างนี้ป่ะ
ใช่ครับ
โอ้น่ากินมากเลยงั้นแนะนำกินกับอะไรบ้างครับ
เส้นญี่ปุ่นครับอุด้งเบคอน
เบคอนเบคอนกำลังมาแล้ว
ปลาเต้าหู้ซีฟู้ดหอยนิวซีแลนด์หมูสามชั้นไข่ปลา ว้าวน่ากินนะ ซุปกระดูกหมูทงคัตสึ
กันน้ำแนะนำน้ำที่ร้านหน่อยครับ
ชอบหวานไหม
เขาหวานน้อยตัวนี้เหรอ
หวังเล่าจีน้ำจับเลี้ยงจีนครับหวานหวานหอมหอมครับ รสชาติเป็นไง
มันหอมหอมอร่อยกันน้ำอยากกินอะไรก่อน
หอยแมงภู่นิวซีแลนด์
แนะนำ อืม น้ำจิ้มอร่อยอ่ะมันมีรสชาติมันโดดขึ้นมาครับซอสงาหรือเปล่าหอมกลิ่นงามากเลย
งาคั่ว
กำลังกินอะไรอยู่เส้นอุด้งใช่ไหมครับ ว้าว
ชาติ
อร่อย
ชิ้นไข่ปลาครับปลาหางนกยูงครับ
อำใช่ไหมอำใช่ไหมเรียกง่ายๆเป็นลูกชิ้นปลาไส้ไข่ปลาใช่ไหมครับ
คุณแก้วครับอร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยครับไข่ปลามันเคี้ยวสนุกมากเลยเหมือนมันระเบิดในปาก เบคอนนะครับ
มีความนิ่มๆ
จิ้มกับน้ำจิ้มทงคัตสึด้วยนะครับ อืม
ปลาเต้าหู้ซีฟู้ดครับกินก่อนเลย รสชาติ
ชอบอะครับอร่อยกินแล้วรู้สึกว่าเหมือนลงไปในทะเลมันมีส่วนผสมของซีฟู้ด
น้ำซุปหมาล่าสามระดับถ้าถ้าเคยทานหมาล่ามาแล้วแนะนำระดับสอง
กินกับอะไรดี
กินกับเนื้อวัวออสเตรเลียครับตีนไก่ครับกับเท้าไก่มันฝรั่ง ไส้มันเทศใหญ่ ฟองเต้าหู้ม้วน
อ่ะว่างว่าง ว่างเหมือนดาบเลย
เอ็กคาลาเบอร์ไส้เป็ดไฮไลท์สมองหมู
อยู่ โอ้โหกันดั้ม
ฮะ
อิ่มยังครับ
อยากเนื้อออสเตรเลีย
กินกับน้ำจิ้มหม่าล่าแบบแห้งนะครับ
แบบแห้งถ้าไม่อร่อยเปลี่ยนได้นะ
<laughs>
พี่แก้วกินคนเดียว
อืม
เดี๋ยวหนูนั่งเป็นเพื่อนพี่แก้ว
น้ำจิ้มหม่าล่าแห้งอ่ะเออมันเข้ากันนะมันมีรสถั่วด้วย
แต่ ผมแนะนำซุปเปอร์ตีนไก่
ถั่วเน้นๆเลย
ใช่ลองกิน
นี่ น่ากินมาก อืมเปื่อยนุ่มมากเออใช่อร่อย
นุ่มมาก พี่คะลองกินสมองหมูนิ่มจริงสมองหมู
พี่แก้วไม่เคยกินสมองมาก่อนเลยอ่ะ
ออกนุ่มๆเหมือนเจลาตินอะ
อืมมันจะนิ่มๆเนาะไม่คาวด้วย
ฟอเต้าหู้
กินชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ
มาสีเขียวยี่สิบบาท
พี่แก้วชอบฟองเต้าหู้มากเลยครับมันเข้ากับรสชาติของน้ำจิ้มหม่าล่าถั่วมันเผ็ดร้อนตอนนี้ชาทั้งปากเลยนอกจากน้ำซุปที่กันน้ำแนะนำพี่แก้วเมื่อกี้นี้แล้วอ่ะสามตัวอร่อยมากเลยเรายังมีน้ำซุปแบบอื่นๆอีก
ใช่ เรายังมีน้ำใสต้มยำเจียวฮอต
มากินได้ทุกวันกินได้ไม่ซ้ำเลยกินทุกวันยังได้
ใช่ครับหลังกินเสร็จแล้วมีไอติมแก้เผ็ดครับ
อยากจะหาอะไรมาดับความร้อนแรงของหม่าล่าดีเลยมีไอติม
สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
นมฮอกไกโด
ฮอกไกโดพี่แก้วช้อนอยู่ใต้ฝานะ
ได้ครับนมฮอกไกโดเนื้อมันเนียนมากเลย
สตรอเบอรี่ชีสเค้กรสชาติหวานดีรุ่นกินอ่ำสตรอเบอรี่ชีสเค้กื
ช้อน อ ม
เป็นของดีให้
อร่อยจังกันดั้มดูแลพี่แก้วดีมากๆเลยไม่แปลกใจวัยรุ่นเด็กๆมหาลัยแถวนี้เขาชอบมากินที่ร้านนี้กันมีผู้จัดการคนเก่งคนนี้ดูแล
ใช่ครับ
คนที่ยังไม่เคยมากินอ่ะเขามากินที่นี่เขาจะเจออะไรบ้าง
เจอคนต้อนรับครับ
อยากจะกินไอติมแล้วตอนนี้นะครับวันนี้เหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งวันเลยใครที่ยังไม่เคยมากินที่ร้านอยู่โซนแถวนี้หรือว่าเห็นคลิปนี้ก็ตามมาผู้จัดการคนเก่งคนนี้ต้อนรับทุกวันนะถ้าประทับใจน้องกันดั้มคนเก่งคนนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องไบรท์ทีวีนะครับแล้วก็มาเจอกับรีวิวดีๆแบบนี้อีกในครั้งหน้านะครับวันนี้ผมกับน้องกันดั้ม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับอ่าบ๊ายบายครับผมโอเคอ้าว เยี่ยม